มาดูซิ eBay ยามเช้า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ดูซิ มีคนต่อรองราคามานะคะ มาดูอันแรก อันแรกเป็นตัวนี้เขาต่อรองมา 30 อ่ะ กดไปเลย รับนะคะ จอยรับ offer ลูกค้า ขายแล้ว 1 ต่อมามีอีก 1 อันนี้ กางเกงลิลลี่ กดดูนะคะ เขาต่อมา 16 รับไปค่ะ เช้านี้ขายได้แล้ว 2 ตัว เสร็จแล้วเนี่ย จอยก็จะดูใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือลูกค้าที่เขามาชอบ อุ้ย ไม่ใช่ อันนี้คือลูกค้าที่เขามาชอบสินค้าของเราเนาะ จอยก็จะส่ง offer อันนี้ลิลลี่อีกแล้วนะคะ จอยก็จะส่ง offer ให้ลูกค้า ถ้าเขาชอบใจราคาเขาก็ซื้อ ถ้าเขาไม่พอใจเขาก็สามารถ offer จอยกลับมาได้อีก อันนี้ก็ลูลูจอยก็จะ offer กลับไปนะคะ จอยชอบ eBay ก็ตรงนี้เนี่ยแหละ เราสามารถ offer ราคาให้ลูกค้าได้นะคะ โอเค ขายแล้ว 2 ตัว ต่อมาเราจะมาดูใน Poshmark นะคะ Poshmark ตอนนี้จอยก็ใช้ robot อยู่เนาะ ใช้ robot run เนาะ เนี่ยค่ะ พวกนี้เห็นไหมอุ้ย ไม่ใช่นะ ตรงนี้ค่ะ จอยคือ offer ไปให้ลูกค้านะคะ ก็คือลด 10% จากราคา แล้วก็ค่าชิปปิ้งอะค่ะ ก็ลดไปอีก ก็ลดไปเหลือ 4 เหรียญ 99 ก็มารอดูว่าจะมีใครรับ offer จอยไหมนะคะ อันนี้คือยามเช้าคือยังขายอะไรไม่ได้นะ ใน Poshmark ต้องมารอดูกัน นี่ค่ะ ขายได้อีกตัวหนึ่งนะคะ 70 เหรียญ จอยรับ offer ลูกค้าแล้ว
โอเค ตอนนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ขายสินค้าได้หลายชิ้นเลยเสาร์นี้นะคะ ตอนเช้าจอยก็คิดว่าจะไปส่งสินค้าก่อน เพราะว่า เขาปิดประมาณตอนบ่ายโมงนะคะ ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าจอยขายอะไรได้ตอนเสาร์เช้านี้ โอเค มาดูกันก่อน เดี๋ยวจอยจะโชว์สินค้าให้ดูนะคะ สินค้าที่จอยขายได้ตอนเช้าวันเสาร์นะ เดี๋ยวจอยจะรีบแพ็คแล้วไปส่งสินค้า เพราะว่าเขาปิดตอนบ่ายโมงนั่นเอง พอดีขายได้หลายชิ้นนะคะ จอยเลยพยายามที่อยากจะส่งสินค้าให้เร็วนั่นเองนะคะ ลูกค้าจะได้ประทับใจในการบริการของเรานะคะ ว่าซื้อสินค้าปุ๊บ แล้วภายในวัน2วันเขาได้รับสินค้าเลยนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจอยขายอะไรได้นะคะ ถ้าจะเห็นเนี่ย ตอนต้นคลิปเนาะ จอยก็โชว์ให้ดูแล้วว่าตอนเช้าเนี่ยจอยขายอะไรไปบ้าง แต่เดี๋ยวตอนนี้จอยมีสินค้าอยู่นะคะ เดี๋ยวจอยจะโชว์ให้ดูเลยแล้วกัน มาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ขายได้แล้ว ขายได้คือขายได้ราคาดีมากจริงๆ ก่อนหน้านี้มีคนเคย offer จอยมา 35 เหรียญนะ จอยตั้งราคาอะไรประมาณสัก100เหรียญ เกือบ100เหรียญนะคะ ต่อมา 35 อะไรเงี้ย จอยก็ไม่ได้ขายนะคะ แล้วเช้าเนี้ยลูกค้าต่อรองมา 70 เหรียญ จอยขายเลยนี่ค่ะ เป็นชุดว่ายน้ำจอยบอกเสมอแบรนด์นี้นะ ไปเจอให้ เอามาขายนะคะ ขายได้ราคาแม้กระทั่งมือสองเนี่ยขายได้ 40 เหรียญถึง 50 เหรียญ ถ้าย้อนไป 3-4 ปีที่แล้วนะ รู้ไหมจอยขายเท่าไหร่ จอยขาย 15 เหรียญ 20 เหรียญ ด้วยความที่แบบ เราคิดว่าเราซื้อมาแล้วเราขายราคาเดียวเลย เราไม่ได้เช็คดูก่อนว่าเฮ้ยคนอื่นเขาขายกันเท่าไหร่นะคะนะตอนนั้นจอยตั้งราคาแบบ 19 เหรียญอะไรเงี้ยลูกค้าต่อ 15 เหรียญแล้วก็ขายแล้วเราซื้อมา4 เหรียญ99 นะคะ แต่ด้วยประสบการณ์ในการขายเรามากขึ้นมากขึ้น เราเรียนรู้มากขึ้นมากขึ้นนะคะ ก็เลยตั้งราคาแพงขึ้นนะจากการที่ตั้งราคาแพงขึ้นเนี่ยมันก็ขายได้ เพราะว่าแบรนด์นี้ซื้อใหม่ราคาเกือบ 200 เหรียญเลยนะคะ คือแบรนด์นี้ Miracle Suit นั่นเองใครเจอหยิบมา ตัวนี้มือหนึ่งซื้อมา4เหรียญ99 นะคะ จอยขายไปในราคา 70 เหรียญนี่นะเพิ่งขายได้เลย แล้วก็ตัวนี้เป็นใน Poshmark นะคะ bot อะค่ะ offer ลูกค้านะคะ ขายได้ราคาดีมาก จากที่เห็นเนี่ยขายได้ 62 เหรียญนะคะ เพราะว่า robot เนี่ย offer ลด 10%แล้วนะคะ แล้วก็ offer ลดค่าชิปปิ้งด้วย ค่าชิปปิ้งจากทุกทีเกือบ 8 เหรียญนะคะ ก็ลูกค้าเสียแค่4เหรียญ99 อันนี้เป็น Irene Fisher อันนี้เป็นป้าย label แบบเก่านะคะ ตัวนี้มันมีความพิเศษตรงที่ว่า ตัวลายตัวไม่แน่ใจจะเห็นไหม ลายมันจะเหมือนเป็นลายใบไม้นะคะ แล้วด้วยเนื้อผ้ามันจะเป็นเงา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 เหมือนซาตินนะคะ จอยก็ไม่เคยได้ Irene Fisher แนวแนวนี้ส่วนมากได้ก็คือได้เป็นผ้า silk เป็นผ้า silk ลายพื้น หรือไม่ก็เป็นแบบเหมือนเนื้อผ้า cotton spandex อะไรอย่างเงี้ย เป็นลายลายเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะ ไม่เคยเจอเลยเป็นครั้งแรกของจอยนะ จอยน่าจะตั้งราคาแบบ 79 เหรียญหรือ 80 เหรียญอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ขายไปในราคา 62 เหรียญ จอยซื้อมา 7 เหรียญ 99 ค่ะใครเจอแบรนด์นี้ ซื้อมาจอยเคยแนะนำแล้วแบรนด์เนี้ยขายดีกับ Lafayette 148 แล้วก็ Theory นะคะ แนะนำแบรนด์นี้เลยนะ ต่อมาอันนี้ค่ะ อันนี้คือ Lilly Pulitzer ค่ะ อันนี้เป็นไซส์เล็กเนาะ จอยถ้าจะไม่ผิดซื้อมา4เหรียญ99 นะคะ ลูกค้า offer มา 16 เหรียญนะคะ อย่างที่จอยเคยบอก ใครไปเจอเสื้อผ้าแนวสีสดๆนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะขายแนวนี้นะคะ ไปซื้อมา ไปซื้อมานะคะ เอามาขายซะ ต่อมาเป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จอยขายได้ใน Poshmark นะ เดี๋ยวขอดูว่าขายไปเท่าไหร่ น่าจะ 18 เหรียญถ้าจอยจำไม่ผิด เดี๋ยวนะ อ๋อ ขายไป 22 เหรียญ ตัวนี้มีตำหนิ เสื้อผ้ามีตำหนิก็ยังขายได้นะ อันนี้คือ Maeve ค่ะ by Anthropologie นะคะ ถ้าจอยจำไม่ผิดมันจะมีนิดนึง เป็นรอยดำๆนะคะ แต่ว่าจอยแจ้งลูกค้าไว้แล้วเนาะว่ามีตำหนิ อ๋อ นี่ตรงนี้เห็นไหมเป็นรอยแบบ รอยดำๆที่แขนตรงนี้นะคะ อันนี้สวยนะ ทรงเสื้อแบบเป็นทรง แรปจอยว่าเก๋ดีนะ ตัวนี้ตอนซื้อมาก็ไม่ได้ดูให้ดีว่ามันมีตำหนิซักแล้วก็ไม่ออกนะคะ แต่สุดท้ายก็ขายได้ถึงแม้ว่าจะมีตำหนิก็ขายได้ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป22เหรียญต่อมา เป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นแบรนด์ ของเป็น boutique brand สิ ป้ายเป็นแบบนี้จอยซื้อมาในราคาส่งนะคะ ซื้อราคาส่งในอเมริกาแล้วเอามาขายตัวนี้จอยขายไป 25 เหรียญค่ะ อันนี้จอยไม่ขอบอกราคาเนาะเพราะว่าจอยซื้อราคาส่งมาค่ะ เป็นประมาณนี้แต่ถ้าใครไปเจอเป็นมือหนึ่งมือสองก็ลองซื้อมาขายแล้วกันเนาะอันนี้จะผลิตในอเมริกานะคะแบรนด์นี้ เป็นลายประมาณนี้ อันนี้คือสินค้าที่จอยขายได้เดี๋ยวยังไงจอยจะรีบ ไปแพ็คแล้วก็เอาไปส่งนะคะ ยังไงติดตามรอดูว่าทั้งวันวันเสาร์กับพรุ่งนี้วันอาทิตย์เนี่ยจอยจะขายอะไรได้นะคะ คือสัปดาห์นี้จอยจะทำอะไรแปลกใหม่ จอยคิดว่าจอยจะรับ offer ทุก offer เลยนะ ถ้าลูกค้าต่อรองมานะคะ ถ้าแบบว่า ราคาไม่แย่เกินไป ถ้าราคาแย่จอยจะ offer กลับ ถ้าราคาไม่แย่เนี่ย จอยจะพยายาม offer รับ offer เลย แล้วมาดูกันว่าสิ้นสุดวันอาทิตย์แล้วเนี่ยจอยจะขายได้เยอะขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจอยจะสามารถทำได้ไหมนะ โอเค เดี๋ยวจอยขอไปแพ็คของก่อนนะคะ
ได้ offer นะ eBay อย่างที่จอยบอกจอยจะพยายามรับ offer นะ แต่ถ้าไม่แย่เกินไปมาดูกัน <laughs> อันนี้จอยเพิ่งโพสต์ลงไปนะ ราคาจอยตั้ง 24 ใช่ป่ะ offer 10 เหรียญนะ <laughs> ไม่ไหวนะ อย่างนี้จอยขอ offer กลับเนาะ จริงๆตั้งใจว่าพยายามอยากจะรับ offer ทั้งหมด แต่อันเนี้ยมันเกินไปมันไม่ไหวนะคะ เพราะว่าสินค้าเพิ่งลงไปเมื่อคืนนี้เอง โอเค จอย offer กลับไป 20 เหรียญ เดี๋ยวมารอดูกันว่าเขาจะรับหรือ
สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ตอนนี้เป็นเวลา 8:15 มาพร้อมกับกาแฟ 1 แก้ว โอเค จากที่เห็นล่าสุดเนาะที่จอยขายได้ตอนเช้าไปแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็เงียบเลยนะคะ แล้วก็มีคน offer มาจะเห็นได้ว่า offer มา 10 เหรียญ แต่จอยไม่ได้รับนะ โอเค เช้าวันอาทิตย์เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจอยขายอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะ โอเค เฮ้ย ดูซิขายตอนนี้นะคะใน eBay จะเห็นได้ว่าใน eBay นะคะ ขึ้นแล้วก็มีใน Poshmark ขึ้นด้วย มาเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ใน eBay มีคน offer มาเรามาดูกัน
Offer อันแรกราคาจอยขาย 19เหรียญ99 นะคะ จริงๆเสื้อตัวนี้จอยซื้อมาใส่แหละ แต่ว่า <laughs> ไม่ได้ใส่แล้วนะคะ ก็จะเป็น จะเรียกว่าทรงแบบนี้คำ keyword คือ Y2K เนาะเขา offer มา 14 โอเค จอยก็จะรับ offer นะคะ ก็กดรับไป offer จอยจำไม่ได้ซื้อมาเท่าไหร่อาจจะซื้อมา4เหรียญ99 โอเค จบแล้วอันนึงขายแล้วต่อมาอันที่ 2 อันที่ 2 คือ Rag and Bone นะคะ จอยขาย 65 เหรียญมาดูลูกค้า offer เท่าไหร่ ลูกค้า offer มา 49 โอเค จอยจะรับนะคะ ราคาไม่แย่เท่าไหร่ จอยก็จะพยายามรับนะ แต่ถ้าราคาแย่เนี่ย จอยต้อง offer กลับนะคะ เพราะว่าไม่ไหวอะถ้าแบบว่า offer มาถูกๆอะไรอย่างงี้ โอเค มาเหลืออีกหนึ่งนะคะ ที่เขา offer มา โอเค review offer เขา offer มา 25 จอยไม่ขายนะ จอยจะ offer กลับไป 45 ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยต้นทุนจอยมา 15 เหรียญแล้วนะ ถ้ารับ 25 ก็คือแทบไม่ได้อะไรเลยนะคะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวมาดู send offer ดูซิอ่ะ มีคนชอบอันนี้ อันนี้เดี๋ยวจอยให้ 45 เราก็ offer กลับไปเวลามีใครแบบชอบสินค้าเราเนาะ เราก็ offer กลับไปลูกค้าบางคนชอบเขาก็จะรับ offer ของเรานั่นเอง โอเค จบ eBay นี่มาดู Poshmark นะคะ จอยตั้ง robot แชร์สินค้าแล้วนะคะ ตอนเช้ามาดูว่าจะมีขายอะไรได้ไหม เนี่ยค่ะ เวลา robot แชร์ก็จะขึ้นเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้ามีใครซื้อสินค้าเนี่ยมันจะเป็นตัวเขียวๆ จะเป็นสัญลักษณ์เขียวๆ นี่อันนี้มีคน offer มา 18 เหรียญ ราคาจอยตั้ง 29 อ่ะไม่เป็นไรจอยจะขายให้นะคะ จอยซื้อมา4เหรียญ99 นะคะอ่ะ accept ไป อ่ะขายได้อีกหนึ่งแล้วนะคะ ขายได้ 1 ใน Poshmark ขายได้ 2 ใน eBay นะคะ เช้านี้อ่ะเดี๋ยวมาดูต่อมีอะไรอีก เนี่ยนะคะ เวลาเขา offer กลับมาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แต่ถ้ามีคนซื้อแล้วอะค่ะจะเป็นสีเขียว เดี๋ยวดูซิมีสีเขียวโชว์ให้ดูไหม เดี๋ยวโชว์ให้ดูว่าเป็นแบบไหน โอ้ มีคน offer มาไม่ได้ดูเลยนี่ โอเค 65 offer 45 รับนะคะอาขาย 2 พอเมื่อวานพอกลางคืนจอยก็ไม่ได้ดูอีกเลย โอเค ขายได้ 2 แล้วนะ มีอ๋อ โอเค เวลาขายได้แล้วอะค่ะ มันจะขึ้นสีเขียวแบบนี้ค่ะ นะ
เช้านี้ก็ไม่แย่นะ เช้านี้ขายได้ไปแล้ว 4 ตัว กำไรก็ได้ดีอยู่นะคะ เพราะว่าขายสินค้าที่ได้ราคาดีหน่อยเนาะ ก็โอ้ยดีไปเดี๋ยวยังไงติดตามรอดูว่าช่วงระหว่างวันนี้นะคะ จอยจะขายอะไรได้บ้าง แต่ว่าตอนนี้ใน Poshmark นะคะ จอยก็ตั้งเป็นบอทนะคะ ให้บอทเนี่ยแชร์สินค้าในร้านของจอย ส่วนใน eBay เนี่ย จอยยังมีสินค้าที่ยังไม่ได้โพสต์ลงหมดนะคะ ก็เดี๋ยวจะพยายามทำวันนี้ให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูติดตามกันว่าจอยจะขายอะไรได้อีกนะคะ ของวันอาทิตย์นี้ค่ะ เรามาต่อสินค้าที่จอยขายได้วันอาทิตย์นะคะ ก็พอทำคลิปให้ดูเนาะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้อยู่บ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ทำให้ดูต่อว่าขายอะไรไปบ้าง แต่เดี๋ยวจะรีวิวสินค้าให้ดูที่ขายได้วันอาทิตย์ เดี๋ยวจะขอเปิด iPad ไปด้วยนะคะ แม่ค้าจำไม่ได้ ขายได้ทั้งใน eBay แล้วก็ Poshmark เลย เดี๋ยวจอยเริ่มใน Poshmark ก่อนนะคะ Poshmark ตัวนี้ขายแล้ว อันนี้เป็นเลื่อมๆนะคะ แบรนด์ Torrid อันนี้ค่ะ เป็นแบบนี้ซื้อมา5เหรียญ99 ถ้าจอยจำไม่ผิดนะคะ ไปซื้อจากร้าน Goodwill นอกเมืองเลย แล้วไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่ไปอีกเลย เพราะว่าในร้านเนี่ยสินค้าโล่งมากๆนะคะ ก็จะเป็นเลื่อมๆประมาณนี้นะ ขายไป 18 เหรียญค่ะ ตัวนี้ต่อมา อันนี้ก็ขายเร็วมากเลย ขายแล้วนะคะ Rag and Bone นั่นเองนะคะ เป็นแบบนี้ ตัวนี้ขายไป 45 เหรียญนะคะ ตัวนี้จอยได้มาจากที่ไปเที่ยวนิวยอร์กครั้งล่าสุดเนาะซื้อมา 7 เหรียญ99 นะคะ ขายไป 45 เหรียญค่ะ รุ่นนี้ขายไปแล้วขายไปได้ราคาดีด้วยนะ ต่อมาเป็นกระโปรงนะคะ อันนี้อยากจะบอกว่าจะพยายามหากระโปรงแนวแนวนี้นะคะ ถ้าใครติดตามจอยจอยบอกแล้วนะว่าแนวแนวเป็นแบบลายภาพวาดประมาณนี้นะคะ ไปซื้อมาขายจะขายดีช่วงสปริงกับซัมเมอร์นะคะ หาให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่พยายามก็เลือกเป็นแบรนด์ที่คนรู้จักด้วยเนาะจะได้ขายได้นะคะ อันนี้คือแบรนด์ Talbots ค่ะ จอยซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 22 เหรียญค่ะ ตัวนี้โอเค Poshmark จบ ต่อมาเรา eBay กัน ต่อมาเรามา eBay กันว่าจอยขายอะไรได้ โอเค ขายอันนี้ได้ ลายเสือให้ดูแบรนด์ก่อน แบรนด์คือ Kate Spade นั่นเองค่ะ Kate Spade นะคะ ขายไป 30 เหรียญจอยตั้งไว้ 49 เหรียญอย่างที่บอกว่าพยายามที่จะรับ offer ให้ได้มากที่สุดถ้าราคาไม่แย่เกินไปนะคะ แต่บางคนเนี่ยก็ต่อราคามาแรงเกินไปนะ รับไม่ได้จริงๆ ก็เลยต้อง offer กลับไปนั่นเองนะคะ โอเค อันนี้ขายไป 30 เหรียญซื้อมา 7 เหรียญ99 นะคะ อันนี้จะเป็นลายจากัวนะคะ เป็นแบบ ผ้าเนื้อหนาผ้า knit หน่อยนะคะ ตัวนี้ต่อมาเป็นอันนี้ให้ดีใจขายไปสักทีอยู่กับจอยน่าจะเกิน 4 ปีแล้วแหละเอาจริงๆ อยู่มานานเพราะว่าไซส์เล็กนะคะ อันนี้ J. Crew นะคะ คือ Toothpick นั่นเองนะคะ เป็นชื่อรุ่นแต่ก่อนเนี่ยย้อนไป 4 ปีที่แล้ว ตอนที่จอยติดตามเขาบอกว่ากางเกงรุ่นนี้ขายดีเวลาเราไปหามาเนี่ย เราก็หาเอามาขายแต่นะตอนนั้นไม่คิดเลยว่าไซส์เล็กเนี่ยมันขายไม่ได้มันขายยากนะตอนนั้นช่วงเริ่มต้นไงประสบการณ์ยังไม่ค่อยมีประสบการณ์ก็ยังน้อยนะคะ ไปเจออะไรเห็นว่าน่าจะขายได้ก็หยิบมาหมด แล้วตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดนะได้มาจากร้าน Goodwill Outlet นะคะ Goodwill Outlet จอยซื้อมาเหรียญ75 เซนต์แต่ตัวนี้ขายไป 12 เหรียญดีใจลูกค้าต่อ 10 เหรียญก็ขายให้ เพราะว่ามันไซส์เล็กมากๆเลยนะคะ หาคนตัวเล็กเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลยนะอ่ะขายไป 12 เหรียญ ต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้คนก็ดูเยอะสุดท้ายก็ขายแล้วนะคะ ลายดอกคือช่วงนี้จะใกล้อีสเตอร์แล้วไงอีก 2 สัปดาห์จะถึงอีสเตอร์นะคะ คนก็จะซื้อเสื้อผ้าลายดอกกันนะ อันนี้คือ Lauren Ralph Lauren นั่นเอง ของใหม่นะคะ พร้อมป้ายราคาซื้อมา 7 เหรียญ99 ลูกค้าต่อเหลือ 30 จอยตั้งไว้ 48 นะคะ เป็นชุดเดรสแบบนี้นะคะ เมืองไทยเราน่าจะขายหลายพันนะจอยว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 3,000 นะ เมืองไทยบ้านเราเนาะจอยขาย 30 เหรียญตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1,000 บาทนะคะ ที่จอยขายไปต่อมาเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นครั้งแรกที่จอยเจอ แล้วตอนแรกคิดว่าจะตั้งราคาแพงนะคะ แต่พอมาถ่ายรูปปุ๊บ อ้าวมีตำหนิ มีตำหนินะคะ ก็เลยขายไปถูกมากนี่ Lucy and Laurel ค่ะอ่ะ แบรนด์เป็นแบบนี้เป็นอันนี้เป็นผ้าลีนินแล้วเป็นลาย dot ด้วย อยากจะบอกใครไปเจอผ้าลีนินนะ ให้รีบหามาขายยิ่งไซส์ใหญ่ยิ่งดีนะคะ อันนี้เป็นของใหม่มีป้ายห้อยแต่ว่ามีตำหนิตอนจะมาถ่ายรูปอะค่ะ จอยเห็นมีตำหนิเลอะ เนี่ยค่ะ ถ้าจะเห็นเนาะ จะเป็นรอยๆตรงนี้เนี่ยค่ะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไปถูกมากขายไป 18 เหรียญนะคะ เพื่อเอาของออกเพราะว่าของมีตำหนินะคะ ต่อมาอันนี้ก็ขายได้ราคาตอนแรกคิดว่าจะเก็บไว้ใส่เอง แต่พอมาคิดอะไรที่เป็นโทนสีเข้มอะค่ะ สีดำสีเขียวสีกรมเนี่ย ถ้าเนื้อผ้าบอกว่าจะต้องส่งซักแห้งเนี่ยก็ต้องซักแห้ง ถ้าเอามาซักมือเองนะคะ ผ้าเปลี่ยนสีเลย เนื้อผ้ามันจะออกเป็นผ้าสีจางอะค่ะ เหมือนผ้าสีจางสีตกสีเก่า จอยก็เลยตัดสินใจขายไม่เก็บไว้ใส่ เพราะไม่งั้นเนี่ยเสื้อผ้าทุกตัวจะให้จอยไปส่งซักแห้งอะค่าซักแห้งทีตัวหนึ่งประมาณ 300 บาท จอยคิดว่าโอ๊ย แพงเกินไปนะคะ ก็เลยเอาขายก็เลยขายได้ก็คือ Rag and Bone นั่นเอง ตัวนี้ซื้อมา7เหรียญ99 นะคะ จอยขายไป 49 เหรียญ ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยตั้งราคาน่าจะ 60 กว่าเหรียญมั้งนะ ขายไป 49 เหรียญค่ะ เป็นทรงมินิมอลแบบนี้นะคะ ไซส์เล็กนั่นเอง ต่อมาคือตัวนี้จริงๆมันเป็นเสื้อของจอยแหละ แต่ซื้อมาก็ไม่เคยใส่นะ อันนี้คือ Banana Republic นั่นเอง แต่ว่าอันนี้จอยใช้คำ keyword ว่า Y2K นะ พวกสไตล์วัยรุ่นนะคะ วัยรุ่นเขาจะชอบใส่แนว Y2K กันนะคะ ก็เป็นประมาณนี้เป็นผ้า silk แล้วก็อันนี้เป็นลายเพสลีย์นะคะ แล้วก็มีผูกด้านหน้าทรงอย่างนี้คือ Y2K ถ้าอยากรู้ Y2K คืออะไร ไป search ดูใน Google ไป search ใน YouTube นะคะ ไปศึกษาดูแล้วหาเสื้อผ้าแนว Y2K มาขาย Y2K เนี่ย ส่วนมากจะเป็นเด็กวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ที่ชอบใส่หรือว่าคนที่ชอบแต่งตัวแนวเสื้อผ้า in trend นะคะ เขาจะชอบใส่แนวนี้กันนะ ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย เป็นตัวสุดท้ายคือชุดแม็กซี่ ชุดแม็กซี่ลายดอกอันนี้ขายแล้วนะคะ Talbots ค่ะนะ เป็นแบรนด์ที่จอยชอบขายอย่างที่บอกจอยพยายามหาเป็นลายดอกชุดแม็กซี่ชุดเดรสพยายามหาเข้ามานะ เพราะว่าคนจะใส่ช่วงอีสเตอร์กันนะคะ อันนี้ซื้อมา7เหรียญ99 ขายไป 30 เหรียญค่ะ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยขายได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์อย่างที่บอกว่าจอยเนี่ยพยายามอยากจะรับ offer เพราะว่าจริงๆจอยไม่เคยทำคอนเทนต์นี้เลยนะคะ ที่แบบว่าจะรับ offer ทุก offer แต่พอถึงสถานการณ์จริงแล้วอ่ะไม่สามารถทำได้อ่ะเพราะว่าลูกค้าบางคนคือเขาต่อราคามาแรงมากอ่ะต่อแบบว่าจนเราไม่ได้อะไรเลยอะไรเงี้ยจอยก็ไม่สามารถรับ offer ได้นะคะ เดี๋ยวจะมีโชว์ให้ดูตัวหนึ่งตัวนี้แบบว่า เดี๋ยวนะของอยู่ตรงนี้พอดี ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จอยตั้งราคาไว้นะ350 เหรียญมีลูกค้าต่อจอยมา150 เหรียญจอยไม่ได้ขายคือถ้าขายคือเอาจริงถ้าขายอ่ะจอยได้กำไรแล้ว100เหรียญ100เหรียญก็คือได้กำไรประมาณแล้ว 3,200 แต่ใจจอยอ่ะจอยอยากขายประมาณสัก300เหรียญเพราะว่าตัวเนี้ยไม่มีใครมีสินค้ามีคนเดียวที่เขามีสินค้าเขามีพร้อมเข็มขัดเขาขายอยู่ประมาณ400หรือ550เหรียญนะคะที่จอยเจอแล้วไม่มีใครมีอีกเลยแสดงว่าสินค้าชิ้นนี้คือสินค้าที่ค่อนข้างหายากนั่นเองนะคะจอยก็เลยสามารถตั้งราคาสูงได้นะเดี๋ยวจะโชว์ให้ดู ให้ดูแบรนด์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นแบรนด์นี้นั่นเองนะ เป็นแบบผ้า silk ลาย maxi ทรงยาว แต่จริงๆตัวนี้มันไม่มีเข็มขัด ถ้ามีเข็มขัดจอยสามารถตั้งราคาได้ประมาณ 500 เหรียญเลยนะ ขาดเข็มขัดเลยตั้งไว้ 350 นะ อันนี้เลยโชว์ให้ดูนะคะ ไม่ได้ขายนะ ยังไม่ได้ขายเพราะว่าจอย offer เขากลับไปอยู่ที่ประมาณ 330 หรือ 320 อะไรเงี้ยเขาไม่ได้รับ offer จอยนะคะ เพราะว่าเขา offer มาถูกมากๆเลยนะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวขอเก็บก่อน ต้องเก็บดีๆ เพราะว่าราคาแพงเทียบกับว่าชุดนี้ถ้าจอยขายได้นะโหก็ได้เป็น ราคาหลักหมื่นเลยนะ เฉพาะตัวนี้นะ เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะ โอเค อันนี้ก็เป็นการรีวิวทั้งหมดของจอยนะคะ ในที่ขายได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะคะ ก็คอนเทนต์นี้จอยล้มเหลว จอยล้มเหลวเพราะจอยไม่สามารถรับ offer ได้ทุก offer เดี๋ยวยังไงรอติดตามดูเสาร์อาทิตย์หน้าแล้วกันว่าจอยจะสามารถรับทุก offer ได้ไหมนะคะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ แฟนคลับเก่าและก็แฟนคลับใหม่ อยากจะบอกว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะ แฟนคลับเพิ่มขึ้นเยอะมากเลย ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วมาติดตามจอยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วยังไงเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปวิดีโอหน้าจะพาไปช้อปปิ้ง อย่าพลาด อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปจอย โอเค คลิปนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย